ครับสวัสดีครับพบกับพวกเรา country boy นะฮะ และตอนนี้เนี่ยเรากำลังเดินทางไปชุมชนบ้านบางเทา และตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่เหนือโตนรีสอร์ทที่นี่เนี่ยเป็นที่พักในชุมชนแล้วก็บอกเลยบรรยากาศดีมากเพราะอยู่ติดน้ำตกเหนือโตนเลยใช้ชื่อว่าเหนือโตนรีสอร์ทนะครับเท่านั้นไม่พอตรงนี้ยังเป็นร้านกาแฟ Nua Tone Cafe ด้วยติดกันเลยบรรยากาศดีมากนะครับภายในร้านกาแฟก็นั่งจิบกาแฟนั่งชมน้ำตกชมบรรยากาศธรรมชาติอะไรไปนะฮะ ถึงแล้วนะครับจุดขึ้นเรือน่าจะเป็นท่าเรือ ชุมชนนะฮะไม่แน่ใจชื่ออะไรเดี๋ยวค่อยถามบางติ๊กที่เป็นผู้นำชุมชนพาเราเที่ยววันนี้อีกทีนึงครับ เปลี่ยนแผนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวเที่ยงกันก่อนเพราะว่าเรารอลมสงบ ตอนนี้ลมแรงมากเรือออกไปไม่ค่อยปลอดภัยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปทานข้าวเที่ยงกันก่อน
1 hour later.
ฝั่งนี้คือเกาะกะลา ฝั่งนี้คืออุทยานหาดลายันและตรงนี้คือทะเลที่เกือบจะแหวก ตอนนี้เราอยู่ที่บานาน่าบีชก่อนนะครับเพราะว่าจะไปเกาะแหวะ ยังไม่ได้ลมมันแรงเดี๋ยวรอดูสภาพดูลมอะไรก่อนนะครับ ที่บานาน่าบีชนะครับสามารถมาได้2ทางก็คือนั่งเรือมาลงนะครับ แล้วก็ขับมอไซค์มาซึ่งเห็นไหมครับข้างบนตรงนู้นเนี่ยก็จะเป็นทางลงมา ที่รีบลงน้ำมาก่อนนี่เพราะอะไรครับ
ผมปวดฉี่ ปวดฉี่ปวดตดสองอย่าง แต่ว่าไม่กล้าเช็คตดบนบกกลัวว่ามันเป็นเรื่องอื่น
A few moments later.
ไปกันต่อครับเล่นน้ำกันชื่นใจแล้วเดี๋ยวเราไปนั่งเรือเที่ยวกันต่อจ้า ก็ถึงแล้วนะครับเกาะแหวกแต่ตอนนี้เนี่ยเรือยังไม่ได้จอดนะครับเพราะว่าคลื่นมันแรงเนี่ยถ้าดูมันจะโยกโยกอยู่นะครับพอคลื่นแรงเนี่ยจอดเรือไปเดี๋ยวจะทำอันตรายต่อเรือแล้วก็ต่อนักท่องเที่ยวด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยได้แค่มาวนเรือเที่ยวแล้วกันนะครับ ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับที่สภาพอากาศมันไม่แน่นอนทำให้เราไม่ได้ไปดำน้ำเกาะแหวนะฮะก็โอเคไม่เป็นไรไว้รอบหน้าเราค่อยมาแก้มือกันนะครับ
One hour later.
ถึงแล้วครับหาดสุรินทร์นะฮะ ตอนนี้เวลาประมาณ5 โมงดูแดดสิครับกะเวลาผิดนะครับเพราะช่วงนี้ช่วงหน้าร้อนพระอาทิตย์ตกช้ามาก เรากะว่าจะมาดูพระอาทิตย์ตกใช่ไหมก๊อฟ
ก็ถอยเข้าใช่ใช่
ใช่แล้วก็ตอนนี้น่าจะอีกสัก 2-3 ชั่วโมงกว่าจะตกนะครับไหนๆก็มาแล้วก็มาเดินหาของกินรองท้องไปก่อนแล้วกันนะครับ จากที่ว่ากะว่าจะกินนิดๆหน่อยๆเพื่อรอดูพระอาทิตย์ตกนะครับเอาเป็นว่าเราจะหนักตรงนี้เลยนะครับถ้าคืนนี้ค่อยไปหาของกินกันที่แถวๆชุมชนแล้วกันว่าเขามีขายอะไรกันบ้างนะ และเราก็มาอยู่กันที่ร้าน โรตี ชาเทพไม่ใช่สิชื่อเต็มๆคือ ชาเทพแอนโรตีนะครับห่างจากที่พักเราประมาณ10 นาทีเองนะครับขับรถมาก็เป็น ของหวานหลังอาหารเย็น และนี่คือที่มาของชาเทพนะครับนี่คือชาแล้วก็บางเทพ ก็เลยเป็นชาเทพและโรตี น้ำแกง ต้องลองชิม
มันเป็นชานมมีอ่ะมันไม่ได้หนักไปทางนมหรือชา
แต่ก็ออกชาหอมหอมชานะหอมชาชาหอมชาหอม
เฮ้ย ไม่ ชาหอมโอเค
ชาหอม
จ้าจ้า เรียบร้อยแล้วครับสรุปที่คนเยอะเพราะว่า
โรย
ร้อยนะไม่ใช่มีร้านเดียวอันนี้อร่อยจริงนะครับ confirm ก็ใครที่มาเที่ยวแถวนี้แวะมากันได้นะครับ ชาเทพแอนโรตีนะบางเทา โอเคครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับที่พักกันแล้วเอาเป็นว่าไปเจอกันพรุ่งนี้เลยนะจ๊ะ ไป วันที่2ครับเดี๋ยวเช้าแบบนี้เราไปหาอะไรกินที่แถวแถวมัสยิดกันดีกว่า และแน่นอนครับเราไปกับรถแดง3ล้อแรงคันนี้นะฮะ ก็ เช้าวันนี้น้องมุกไม่ได้มาด้วยนะครับ เพราะนางท่าทางจะเพลียแดดเมื่อวานก็เลยขอนอนต่อเกม ไม่มีที่เก็บแล้วเนี่ย
ไม่มีที่เก็บเลยนี่คัดที่
คัดที่
ของ
ใหญ่ๆเอาไว้นะ
คัดของที่ นั่นนะ 50,000ตัวนั้นนะ
โอ้ ตัวนั้นนะครับ โอ้แต่ทรงสวยมากเลยนะ
ตัวนั้น50,000ไปนี่ซื้อมาไอ้นี่ น้องเอามาจากลูกเอามาจากกรุงเทพ
ครับบางแล้วตัวสีแดงเนี่ยครับกี่ตังค์
อ๋อสีแดงก็หลายตังค์กันหลายตังค์
เออ หลายตังค์นะ
สำหรับที่นี่มีกิจกรรมรีดนมด้วยนะครับก็เดี๋ยวเขาจะโชว์ให้ดูนะครับแล้วก็ประโยชน์ของนมแพะเนี่ยเทียบเท่ากับนมแม่เลยครับ
ใครต้องรู้
ยองไข่ เฮ้ยเก่งมากเลย ถัดจากฟาร์มแพะนะครับเราก็เดินมานิดหน่อย เพื่อมาเก็บผักนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปทำเป็นอาหารเที่ยงของเราวันนี้ ที่นี่ไอเดียดีมากเลยนะครับก็คือสวนข้างบ้านเนี่ยขุดเป็นร่องคลองให้มีน้ำไหลมาแล้วก็ปลูกพืชไว้ข้างๆก็คือมีน้ำไหลไม่ต้องคอยแบบมารดน้ำรดอะไรที่นิดเดียวนะแต่ว่า
หลากหลายชนิด
มะเขืออะไรอย่างเงี้ยลูกมันเริ่มลูกใหญ่มาก ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับบาง
นี่กลุ่มท่องเที่ยว
กลุ่มท่องเที่ยวเกษตรเชิงอนุรักษ์บ้านบางเทานะครับแล้วบางเอามะพร้าวมาให้เราทานด้วย ก็เดี๋ยวเราจะมาทำข้าวยำใบพาโหมใช่ไหมครับ
คลุกใบพาโหม
ข้าวยำคลุกใบพาโหมเครื่องมีอะไรบ้างครับ
ค่ะ มีเครื่องผัด
นี่เครื่องผัดที่ต้องผัดเตรียมไว้ถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะเครื่องผัด อันนี้เครื่องสด
อืม
พริกไทย
พริกป่นไหมฮะ
พริกป่นพริกไทยดำ
ครับ อืม
มะพร้าวคั่วถั่วลิสงปลาคั่ว
อืม
แล้วก็เราจะแต่งหน้ากับมะม่วงสดแล้วก็ดาหลาสด
ครับ
ทานได้ค่ะ
นี่คือใบพาโหมนะครับเดี๋ยวดมกลิ่นก่อน
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวโก๊เต๋าจะทำการชิม มันก็ไม่ได้ออกกลิ่นอะไรเนาะ
ใช่ นี่ยอดหมุย
ชิมหมุยชิมหมุยด้วย
ทานเลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวกลิ่นจะออกเลย
มันฝาดฝาดลงไปเลย
ใช่มันจะฝาดแต่พอใส่ในข้าวยำมันจะไม่มีกลิ่น
อันนี้ก็คือเป็นที่เตรียมขยำใช่ไหมแต่อันนี้เป็นเครื่องเคียงที่ให้ดูว่าเราต้องผสมอะไรบ้าง
ค่ะ ให้ดูมีอะไรบ้างใช่
ใส่อะไรไปบ้างในข้าวยำ
อันนี้สำหรับกิน 2-3 คนอันนี้สำหรับกินหลายๆคน ข้าวยำสมุนไพรใบพาโหมฝีมือโก๊เต๋าและน้องใหม่ ได้เวลาแล้วนะครับ ชิมครับ
อืม
ตัก ส้มปอยด้วยครับ อันนี้คือกล้วยใช่ไหม หยวก
หยวก
งำ
อืม
เปรี้ยวไหม
เปรี้ยวครับ
เปรี้ยวแรง
ขั้นแรกเลยหยิบกระทะอย่างเงี้ย
หยิบกระทะครับ หยิบอันไหนหยิบอันนี้เลยไหมฮะทำให้ดูก่อนหนึ่งอันครับ
โอเคได้
อ่าดูตัวอย่างก่อน
มันจะหมดแล้วด้วยแป้ง
นี่เรามาช้านะฮะ แม่ขายไปจะหมดแล้ว
ใช่
นี่คือทำขายด้วยใช่ไหมคะ
เนี่ย ร่อนค่ะขายด้วยค่ะชุดละ20เมื่อเช้า
อันนี้จะเป็นแบบที่ตอนเมื่อกี้เขาร่อนช้าไปหน่อยตรงกลางมันมีเยื่อเยอะ
ใครร่อนช้าใครร่อนช้า
โกเตาไว้ <laughs> อ๋อกรอบนอกนุ่มใน
อ่า
มันลอยอีกแบบ
ใช่
อืม
นั่น
แล้วก็ที่ใกล้ๆกันก็มีของฝากด้วยนะ เป็นยังไงบ้างครับกับท่องเที่ยวชุมชนบ้านบางเทานะครับเมื่อวานเราไปเที่ยวทะเลเที่ยวบรรยากาศทะเลเลยและวันนี้เรามาท่องเที่ยวกันในชุมชนมาทำกิจกรรมในชุมชนนะครับสนุกทั้งสองแบบทั้งเมื่อวานและวันนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะมาเที่ยวกิจกรรมสนุกสนุกแบบนี้สามารถติดต่อได้ที่ไหนครับบาง
ครับติดต่อได้โดยตรงที่บังติ๊กสนธยาคงทิพย์เบอร์โทร 062-228-7896 นะครับ
ครับแล้วก็มีเพจด้วยใช่ไหมครับ
ท่องเที่ยวชุมชนตำบลเชิงทะเลครับผม
โอเคครับก็เดี๋ยวพวกเราก็ต้องเดินทางกลับไปแล้วนะครับขอตัวลาบังไปก่อนนะครับสวัสดีครับเจอกันอีกก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ
สวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพวกเรา Country Boy ด้วยนะครับและก็กดกระดิ่งรอไว้เลยนะครับว่า trip หน้าเราจะไปเที่ยวกันที่ชุมชนไหนครับสำหรับวันนี้พวกเรา Country Boy ขอตัวลาไปก่อน เอาเร็วกราบสวัสดีค่ะเร็ว
เสียงเด็กร้อง
พูด
กราบสวัสดีค่ะ
ใครตีน้องอ่ะ
น้อง โดนน้องแย่งซีนนะ